เพื่อนๆมาเจอรถเดอร์อรุ่นใหม่ที่น่าจะปรามองมากในปีนี้แ่นก็คือ Honda g a ักรี2025รถแฮทแบ็กยอดนิดยมที่มีการพัฒนาใหม่แบบท้งคันไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเล็กน้อยเท่านั้นแต่มีทั้งเทคโนโลยีใหม่ฟังก์ชันที่ใช้าง,งานง่ายและการออกแบบที่ตอบโจทย์ผู้่นใหม่ได้อย่างลงตัวเริ่มจากการ ส้างของรถปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุมแม้จะเข้าโคง้งหรือเดินถนนที่ไม่เรียบก,ก็ยังรู้สึกมั่นใจไม่ได้แม่โยนจัดว่าเป็นรถเล็กที่ให้สีลิ่แบบรถใหญ่เลยทีเดียวพวงมาลัยไฟฟ้ามีการตอบสนองที่ไวน้ำหนักกำลังดีขับแม่นยำก็สบายหรือจะออกต่างจังหวัดก็ไม่เหนื่อยสำหรับใครที่ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา